คณะ สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ กำลังเดินทางมา ได้เตรียมสถานที่ ต้อนรับเรียบร้อยแล้วหลังจาก มาถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปต่ออีกสองบ้าน คือบ้านของ นันนันทรัตน์กล่าวรัมย์และก็ จินยุธา มีสามคน คณะจะมา ในวันนี้ซึ่งเขาได้โทรศัพท์มาบอก ตอนนี้เดินทางมาข้ามสะพานมาแล้ว สะพาน สะพานอะไรนะสะพานแม่น้ำยวมตอนนี้ข้ามมาแล้ว ตอนนี้เขาก็โทรศัพท์มาบอกว่า ถึงสะพานแม่น้ำยวม กำลังข้ามมาฝั่งนี้เพราะว่า เขาก็ ไป ลงไปทาง ไปทางอะไรทางโน้นทางแม่เสรียงนั่นทางลงไปทางตำบล อะไรไม่รู้ทางฝั่งโน้นทางโน้น เขาเลยบอกเขาไปแล้วว่า กำลังมานะกำลังมาแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่เรียบร้อยมี มีอะไรบ้างมีแก้วมีขวดน้ำ มีขวดน้ำน้ำเย็นๆเนาะน้ำเย็นๆได้ทำต้อนรับเนาะต้อนรับคณะจะมาเนาะ ก็ จัดสถานที่ได้ลงตัวแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็โทรมาเป็นระยะระยะ เสร็จจากนี้เสร็จจากนี้ก็จะไป ที่บ้านของนันทรัตน์กล่าวรัมย์นะ ไปบ้านนันทรัตน์กล่าวรัมย์เสร็จแล้วก็ ไป บ้านของกาแฟหรือว่าจินยุธาเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะทำความสะอาดด่วน พอดี เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าเหม็นฉี่ก็เลยเอาน้ำมาราดเรียบร้อยละ ไม่มีกลิ่นแล้วเหมือนกับฝนตกเลยอ่ะ ตรงนี้ เอาน้ำราดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าความร้อนมันมาทำให้ เหม็นคลุ้งเลยตรงนี้นะ เธอตรงที่ของ มุมเนี้ยนะมันเป็นที่มุมวางแผนเรื่อง มุมตัวนี้เป็นมุมที่ฉี่บ่อยๆวางแผนว่าจะไม่ วางแผนว่าจะต้องหาอะไรมารองไว้รองรับเช่นพวกขวดพวกน้ำไอ้พวกถังพวกอะไรมารองรับ ตอนนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยเนาะ ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ละ ตอนนี้ทางคณะเขากำลังเดินทางมา กำลังเดินทางมา มาถึงก็ประมาณสัก หน่อยเดียวเดี๋ยวเขาก็จะ ไป มาที่นี่ก่อนเนาะ เขาจะมาที่นี่ก่อน เขาจะมาที่นี่ก่อน มาที่นี่ก่อนแล้วก็เขาก็จะ ไปอีกสองบ้านเนาะบ้านที่เราได้ ได้ได้ที่เราได้ขอไปนะขอไปสามคนเนาะ ขอไปสามคนตอนนี้สถานที่อะไรเราก็จัดลงตัวแล้ว อืม <coughs> กุญแจไอ้ในปากกา ปากกาตก ปากกาตก ตอนนี้เขาก็มาแล้วตอนนี้เขาจะมาแล้วมาตอนนี้ก็ อ่า หยุดหยุด วิดีโอต้องประมาณไม่เกินห้านาทีสามารถส่งได้โดยไม่ต้องผ่าน YouTube อ๋อ ใช่แล้วล่ะ ถ้าเกินห้านาทีเนี่ยต้องทำ YouTube ไม่งั้นเอาออกไม่ได้อ่าเพราะว่ามันเป็นระเบียบเขาว่าถ้าเกินห้านาทีลำบาก ก็เลยตอนนี้ อ่า ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ละเพราะว่ามันเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ความ ความคิดว่าไม่มีใครมาในลักษณะนี้นะ พอดีก็ลืมคิดว่าอ๋อมีคนมาเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งอีกตัวหนึ่งเนาะ เอาเก้าอี้ของอาไม้มานั่งอีกตัวหนึ่ง จะให้เขานั่งเก้าอี้ดีๆหน่อยเนาะ อันนี้คือเขาจะมาช่วยสนับสนุนปีที่แล้วเขาช่วย น้องมิกเขาช่วยอยู่ สามพัน บาทเนาะ ปีนี้คงจะเหมือนกันละมั้ง กำลังเดี๋ยวจำทำเก้าอี้ให้เขาก่อน เราต้องหาเก้าอี้ให้เขาก่อนนั่งข้างนอกข้างใน ดีมีเก้าอี้รองรับอยู่ ตอนนี้ก็มี ขยะอะไรก็ลงตัวแล้วมาถึงก็ร้อนนะมาถึงก็ทำความสะอาด ดูเดือดเลย อืม ตอนนี้เราก็พอบรรเทาอยู่น้ำ เราได้เทออกไปหมดแล้วไอ้อะไรนะไอ้เรียกว่าเอาน้ำมาราดตรงที่เขาฉี่อ่ะ อ่าเป็นเป็นธรรมดาของหลบๆซ่อนๆไว้เวลาฉี่ ตอนนี้กวาดตอนนี้สักหน่อยก่อน อืม กวาด ก็ รถคันนี้รถขนาดนี้แหละ เขาโทรมาเมื่อกี้ โทรบอกว่าถึงไหนแล้วถึงสะพานแล้ว สะพานไอ้แม่น้ำโยมสะพานท่าข้ามอ่ะเนาะ สะพานท่าข้าม เดี๋ยวจะ เอาผ้ามาเช็ด เอาผ้ามาเช็ดก่อนเนาะ เอาผ้ามาเช็ดก่อน โอ้หกนาทีเป็น YouTube แน่แบบเนี้ย หกนาทีก็ต้องเป็น YouTube เลยอ่ะ จะตั้งเอาไว้เลยเนาะ หกนาทีก็ต้องเป็น YouTube เลยสิ อ๋อใช่แล้วล่ะ ไม่เป็นไร หกนาทีเกินหกนาทีแล้วเอ้ยเป็น YouTube เลย เกินหกนาทีแล้วเกินเป็น YouTube ไปเลย เดี๋ยวจะได้ ไม่ต้องลำบากเนี้ยเกินหกนาทีแล้ว เพราะว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยังได้เลย อืม เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป็น YouTube ไปเลยแล้วก็ต้องเสียบไฟไปด้วยเนาะ ต้องยอมเสียบไฟไว้ต้องเยอะ ต้องยอม เอ่อต้องยอมเสียบอะไรนะเสียบ เสียบไฟ ต้องยอมเสียบ ชาร์จแบตไว้ไปในตัวเลย ถ้าเขามาเราก็เรียบร้อยไปเลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวจะชาร์จแบตไว้ด้วยเพราะว่า เคยตั้งใจว่าจะ ไม่เสียบโทรศัพท์ ไม่เสียบไฟค้างไว้แต่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าแบตมันหมดทั้งวันเนาะ เดี๋ยวจะเสียบไฟค้างไว้เลย มาแล้วมาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อะไรนะครับ เลยหมู่บ้านสมหารมาแล้วก็ จะมีศาลาตรงสามแยกจะขึ้นบ้านแพะนะครับ สามแยกจะขึ้นบ้านแพะครับบ้านแพะแม่หานนะครับศาลา แล้วก็เดินตรงมาเลยครับมาขึ้นรถตรงมาเลยตรงถามเขาว่าบ้านครูปริญญาหรือว่าโบสถ์ ครับ ใช่ครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยครับ พอ ครับครับใช่ครับพอเลี้ยวซ้ายขึ้นมาแล้วก็มาถึงถามว่าบ้านครูปริญญาอยู่ตรงถนนโบสถ์โบสถ์บนโบสถ์บนนะครับโบสถ์ โบสถ์บนโบสถ์ ติดติดถนนครับมีรั้วรอบเดี๋ยวผมจะนั่งรออยู่ตรงที่ประตูรอเนาะครับ ครับ ครับ ครับครับตรงมาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่ประตูเนาะครับ ครับครับ อยู่ทางขวามือครับ มี ครับตรงมาเรื่อยกำแพงนะครับมีกำแพงอยู่ <laughs> กำแพงกำแพงปูนครับ กำแพงปูนครับเดี๋ยวผมจะไปรอที่ประตูเนาะครับ ครับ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  ครับเลยเลยโรงเรียนมาเลยครับ ครับครับครับ เลยไปประมาณสักร้อยสองร้อยร้อยเมตรวะเนาะประมาณร้อยครับครับ ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ ตอนนี้มาแล้ว ต้องตั้งโทรศัพท์ไว้แบบนี้นะ ตั้งโทรศัพท์ไว้ ตั้งโทรศัพท์ไว้เนาะ ตั้งไว้งี้เลย เออ ก็เห็นดีเนี่ย <coughs>